ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เจด้าก็ ซ้อมแล้วซ้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มเอ้ยก็เกือบประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เจด้าก็จะมาชวนอยู่ซึ่งแบบเจด้าก็ไม่ได้เอาอะไรมากินนะคะ เจด้าก็ ไปซื้อไปซื้อนี้มาไปซื้อไปซื้อข้าวแล้วก็นี่นี่นี่น้ำเหนอค่ะ อันนี้ก็คือน้ำพริกปลาย่างนี่เจ็ดบาทหืมเจ็ดบาทปริมาณคุ้มค่าแล้วก็อันนี้น้ำพริกเออ น้ำพริกแมงดานะคะ ซึ่งเจด้าชอบมากแมงดาเป็นตัวยังไง แมงดาก็เหมือนแมลงสาบอ่ะดูเอาแมงดาก็คือแมลงสาบนะคะ ซึ่งเจด้าเป็นคนที่ชอบกินแมลงสาบเอ้ยไม่ใช่ชอบกินแมงดาโอเคปะมากินแบบ สุดพลังอ่ะเจด้าแบบกินข้าวกับแจ่วค่ะเพื่อนๆค่ะ กินข้าวกับแจ่วแบบอืมไม่มีใครกินได้แล้วไม่มีใครทำได้เหมือนเจด้านะคะ เป็นแบบอีสานนะคะ เจด้าจะชิมแมงดาก่อนเลยค่ะ อ๋อย กลิ่นนี้แบบ บอกเลย อืม จิกมาค่ะโอ๊ยช้อนงอค่ะคั่ว โอ้ยเพื่อนๆค่ะช้อนงอแต่เจด้าก็ต้องกินค่ะ เพราะเจด้าเหนียว อืม เอาคลุกเข้าไปค่ะเพื่อนๆค่ะ คลุกเข้าไป โอ้ย อืม กลิ่นนี้แบบบอกเลย เด็ด โอ้ยมันไม่ออกมาให้เจด้า อร่อยดี ชอบเด็ดมากเพื่อนๆค่ะแม็กแวลูค่ะมีขายเกือบทุกสาขาค่ะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง มาม่าค่ะกินกับมาม่าอืม ไม่เอาค่ะ การกินด้วยพูดด้วยเป็นสิ่งไม่ดีนะคะอาจจะทำให้อาหารเข้าไปในปากเมื่อเข้าไปในลำคอนะคะ อาจจะให้อาหารเข้าไปในลำคอและอาจจะตายได้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรแต่เจน่าก็ทำ อืม ส่งปิว เวอร์เวนบอกเลย สุดพลังอลังการมาก อร่อยอร่อย
อีแจ๊คไก่อีแจ๊คไก่ไปอีกแล้ว
อร่อย ตัวต่อมาค่ะน้ำพริกปลาย่าง อือหือ กลิ่นเด็ดลองกินไหมคะน้ำพริก พี่เมย์พี่น้ำพริกหอมนะ ลองชิมไหม หอมนะ ฮะ ของหนูค่ะ ฮะมาม่าไงคะอร่อย อันนี้น้ำพริกค่ะ อร่อย นี่ค่ะ เด็ด อร่อยอ่ะ กินข้าวตอนกลางคืนแบบอร่อยมากเวอร์วัน คุณแม่ค่ะสำหรับวันนี้จะได้ขอ ลาไปก่อนนะคะทุกคนก็กำลังนั่งกินข้าวอย่างสงบสงเงียมเตรียมตัว ดูอันนี้อาหารเจด้า เน่ เน่ เน่เด็ดปลาดุกด้วยค่ะอือสุดพลังเวอร์วันไปแล้วค่ะบ๊ายบาย